สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูคุณครูทอผ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้มาชม วันนั้นทอไหมพื้นเรียบเนาะนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ มาชมเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับผ้าที่ผมทออยู่นะครับ เรียกว่าผ้าไหมพื้นเรียบนะครับ แล้วก็จกดอกลาย หรือที่เรียกว่าไหมพื้นจกดาวนั่นเองนะครับ เส้นยืนที่ใช้นะครับก็จะเป็น ไหมน้อยสาวมือพันธุ์ไทยพื้นบ้านพันนางน้อยพันนางลายนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ไทยพื้นบ้านดั้งเดิมนะครับรังไหมเขาจะมีสีเหลืองทองครับ เส้นไหมก็จะมีสีเหลืองทองครับ เวลานำมาฟอกย้อมมาฟอกนะครับมาฟอกแล้วก็ลอกกาวไหมนะครับ ก็จะให้ไหมสีออกแบบครีมครีมงาช้างแบบนี้แล้วนะครับ เวลาฟอกเพื่อให้เส้นไหมเงางาม ก็จะใช้ขี้เถ้านะครับ น้ำขี้เถ้าบวกกับเปลือกสับปะรดนะครับ เอาผสมแล้วก็ใช้ในการฟอกนะครับ เส้นไหมเขาก็สีเงางามพี่น้องครับ ส่วนเส้นสีเหลืองๆนะครับที่ผม ยกไปตะเกียนะครับ ก็เป็นเส้นไหมที่ย้อมจาก แก่นขนุนนะครับ แก่นบักมีนั่นเองพี่น้องครับ นะครับ อันนี้ก็คือลายนะครับ การยกลายด้วยเส้นพุ่งพิเศษ ซึ่งเราจะเก็บลายไว้บนนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าตะกอเนื้อ อันนี้ตะกอลาย ตะกอลายผมเห็นหน่อยๆพี่น้องครับ แล้วก็มีตะกอปล่อยอีกนะครับ ลายก็อยู่นี่นะครับ ยกเอาแบบนี้นะครับ ก็สิได้แต่ละดอกพี่น้อง <laughs> เฮ็ดยากอยู่นะครับ แล้วก็เป็นไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้านนะครับ เส้นมันจะไม่ค่อยสม่ำเสมอ นะครับ มีปุ่มมีปมบ้าง แต่ว่านี่คือเสน่ห์ของไหมบ้านนะครับ ยิ่งใช้ยิ่งนุ่ม นะครับสำหรับผ้า ที่เป็นงานไหมบ้าน นะครับ ยกเสร็จแล้วครับลวงพี่น้องครับนะครับ ลวง เอาไว้สำหรับตัดเสื้อ นะครับ อันนี้นกยุงสีทอง ตานกยุงพระราชทานสีทองด้วยครับ เพราะว่าเป็นไหมบ้านนะครับ ไหมบ้านสาวมือแบบลงกระบุงกระตา โบราณ เราครบหนึ่งลายแล้วเราก็ อีกครับลายใหม่อีก นะครับ แอดมินหลบเด้อ
ค่ะ
เจอไม่เด้ ตาก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยทำยามคืน ดึงเอาดีกว่า ดอกลายที่สองครับ
ค่ะ
ดอกลายที่สองก็เก็บอีก เก็บเองสิแหละ
เอาไม่ค่ะคน
ไม่คำคิด ไม่คำคิดกันล่มนี่แหละ เฉพาะทอทีละเส้นเส้นเล็กๆก็ว่า ทอได้ยากแล้วครับยิ่งมาเพิ่มลวดลายพิเศษเข้าไปอีกแต่ว่าถ้า ธรรมดาสีครีมสีงาช้างมันก็มีผ้าอยู่ทั่วๆไป นะครับผมก็ต้องการทำให้ผ้าเราเป็นแบบ ผ้าพิเศษออกมาแน่พี่น้องครับ ให้สมบูรณ์ทั้งศาสตร์และศิลป์ ยังไงกับกระเทินว่าได้ตามเร็ว นะครับเอา ให้คักๆเอาให้งามๆพี่น้องครับ
เอาให้งามๆ
เอาไว้ใส่เองขายมาได้ก็ไว้ใส่เอง
โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบ อันการทอผ้าของครูโนวิทไว้ส่ำนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจไหมเมืองไชยนำด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ